ผมโดนกดผมโดนกดผมโดนกดเฉยๆไปไปไปได้
กูได้ปืนมากูได้ปืนมาเล่นไปเลย
มีดไล่ปืนหน่อยขวาขวา
ปืนหน่อยมีด
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ปืนอยู่ซ้ายตัวนึงป่าโดนป่าโดนป่าโดน
ถอยกลับมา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 เดี๋ยวไปช่วยรับถอยกลับมา
ถอยได้ถอยได้
ถอยถอยถอย
ทิ้งไปแล้วผมทิ้งไปแล้ว
ถอยมาเลยมึงถอยมามึงถอยมามึงถอยมา
ล้มตาย
เมื่อให้หมดเมื่อให้หมดเมื่อให้หมดจะหมดเวลาแล้วมันไม่ไหวกับเราแล้ว
มึงเอาให้หมดมึงเอาไปให้หมดไอ้เหี้ย ของใส่ช่องของใส่ช่องชาวติ้งกันด้วยพี่ชาวติ้งกันด้วยชาวติ้ง
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มึงเอาหน่อย
มามาทุกคนไหวเว้ย
เอาหน่อย
มีของ
เอาหน่อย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 
เสียงดังทำไมเลื้อนหรอ เราอุ้มวิ่งถอยหลังมาเราอุ้มวิ่งถอยหลังมา
ชาวติ้ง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 ไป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 
ไป
มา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 
มามาทิศมา
มาอุ้มกูคน
พี่ Truman พี่ Truman ไปซ้ายผมไปขวานะ
เคเค
เลือกให้ถูกฝั่งนะปล่อยปล่อยไว้ข้างบนนะ
เข้าได้ไหมขึ้นได้ไหม
นับสามนับสาม
ขึ้นไม่ได้อะ
ไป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 เลยไปเลย
ไปไปไป
เดี๋ยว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 
ผมล้มผมล้มผมล้ม
เฮ้ยกูโดนลวงซ้ายนะกูโดนลวงซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมโดนกดผมโดนกดผมโดนกดเฉยๆไปไปไปได้ไปเลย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 
กูได้ปืนมากูได้ปืนมาเล่นไปเลย
ลบ
ชูบินอยู่ชูบินอยู่ชูบินอยู่คุยกันหน่อยตีฮิวคุยกันหน่อย
ตัดให้ตัดให้กูจะชุบ
พี่หนุ่มอยู่
ตายตายอีก
พี่ตัวชุบตัวชุบบ้านเขาบ้านเขาพี่โดน
ไอ้เหี้ยแล้วกูขึ้นแล้วไอ้สัตว์กูขอโทษมาเสียงกูมาแล้วมา
สวยสวย
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอากันหน่อย
ยัดให้หมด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 ยัดไปเลย
กูฆ่าคิงได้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 แล้ว ใจเย็นใจเย็นกูฆ่าคิงได้แล้ว
พี่พี่ผมเกี่ยวผมเกี่ยว
ข้างบนใหม่ตัวข้างบนคนนึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง ข้างบนมายิง
มึงเก่งจังวะไอ้หนิง
เอาขวา
มาตายใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ค่อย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 ๆมึง reset เลย เข้าวอลบอกเพื่อนเข้าวอลด้วยบอกเพื่อนเข้าวอลด้วย
เก็บของเลยเก็บของเลย
เคลียร์ตัวเคลียร์ตัว เคลียร์ตัวเข้าวอ
พี่พี่อยากให้มัน
มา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 ตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิมาตรงนี้อย่าถอยไปไกล
ดันขึ้นไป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 
พี่พี่ฟังผมพี่
ขอรอเซต
บ้านเขาเลยพี่เขาเกิดเยอะเขาออกแน่พี่รอเลยรอเลยรอเล่นหน้าประตูเลย
จริงเกิดนะจริงเกิดแล้วเอ้ยยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เกิดแล้วไป
เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิดยัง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 
แล้วบอกเกิดแล้ว
แล้วเกิดแล้ว
เย็น
เกิดแล้ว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 
เกิดไวยังอ่ะ
เข้าไปรอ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 
แต่เขาน่าจะถมซ้าย
บอลให้กูด้วยนะ
เออเขาน่าจะ
ได้ยินแบบ
ล่วงล่วง
ฝั่งเราคือใครอ่ะ
ไม่ล่วงว่ะ
อาทิตย์กับ Truman
ขึ้นไปปั๊มป่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไป
ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา
เอาเอาเอาไฟหน้าบ้าน
ไฟใหญ่เอาไฟใหญ่เอาไฟใหญ่เอาไฟใหญ่
โอเคโอเค
ป่ารอได้ให้มันข้างบนได้ไม่ต้องรีบ
พี่ช็อปพี่ช็อปหาพี่ช็อปคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
ปอนน้อยพี่หน่อยนะปอนน้อยพี่หน่อย
เอ้ยหาหาแบ็ค
ผมว่าผู้อยู่ข้างบนคนหนึ่งอ่ะ
ออกมานะ
ลูกเขาจะนำนะลูกเขาจะนำนะเขาออกนะลูกจะออกนะ
หลบลุกหลบลุกหลบลุก หลบลุกหลบลุก
บิชอปเขาว่าไปบ้านคนหนึ่งบิชอปเขาว่าไปบ้านคนหนึ่งบิชอปเขาว่าไปบ้านคน บิชอปเขาว่าไปบ้านคนหนึ่งแล้วระวังด้วยหลังอ่ะปืนอ่ะ ได้ได้
ปืนอยู่ตรงกูปืนอยู่ตรงเสียงกูปืนอยู่ตรงเสียงกู ปืนอยู่ตรงเสียงกูกูโดนซ้
ซ้ายซ้ายซ้าย
เบรกอยู่เบรกอยู่เบรกอยู่
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
อยู่เบรกอยู่เบรกอยู่
ไอพี่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ผมโดนล้วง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 
มึงตีม
บอบอข้างหลังหมอ
ำปืนอยู่ตรงกูปืนอยู่ตรงกูบันได
ตัวเดียวข้างหลังมีตัวเดียวข้างหลังมีตัวเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
กูโดนล้วงอยู่กูโดนล้วงอยู่
เดี๋ยวกูบอลกันไปให้
เพื่อนเนี่ยป้า
ไอ้บินตาย
โดนลง
ชุบบินด้วย
หลังเกียร์หลัง
โดนล้วงเรื่อยๆเลยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยฝั่งขวาบ้าน
โดนยิงนะโดนยิงนะกูโดนอยู่กูโดนอยู่
ตาย
ปืนตายปืนตายตายปืนเขาตายยิงเขาตายยิงเขาตาย
ปืนปืนตัวนึงปืนขวาปืนขวาปืนขวา ปืนยังอยู่นะปืนของอยู่นะยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
ตับหน่อยตับปืนหน่อย
ต้องเล่น
สวยสวยเบรกปืนเบรกปืนสวยสวย
เฮ้ยครบครบปืน
ปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันอยู่
สวยสวยสวย
ปืนมันอยู่ซ้าย
โอเคโอเคโอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ซ้ายปืนซ้าย
กดปืนสองตัว
เอาปืนไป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 เลย ตายป่ะน้อง
ลบลบลบ
ลบลบลบ
เฮ้ยนายขึ้นไประวังหลังปืน
ลบเอา
ปล่อยปล่อยปล่อย
สวยสวยสวย
ตายตาย
สวยสวยมึงเอามึงเคลียร์ไปไปไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนนอนนายเยอะนะเพื่อนนอนนายเยอะนะ
ดันดันขึ้นไปข้างในดันเข้าไปข้างใน
ดันเข้าไปช่วยเพื่อนนี้มึงฟังกูดันเข้าไปช่วยเพื่อนนี้
เกิดมีเกิดหมอน้อง
หนมโดน
มาช่วยซ้ายหน่อยพี่
ดังๆหน่อยเว้ย
ปืนดังๆหน่อยต้องพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องรอตีด้วยพี่ไอ้หนุ่มล้มไอ้หนุ่มล้มเอาหนุ่มมาดิหนุ่มมาดิ
แบ็คตายแบ็คตาย
เอาน้องเอาน้องเอาน้อง
เบรกปากให้กูเบรกปากให้ซ้ำไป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 
ชูแบ็คอยู่
อย่าตีอุ้มอย่าตีอุ้มอย่าตีปล่อยปล่อยปล่อย
ตีไปเพียวตีไป
ผมโดนยิงผมโดนยิงโดนยิง
ล้วงหน่อยล้วงหน่อยเฮ้ยพี่มันตายเยอะมันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
เดียวกันดิ
ปืนอยู่
ตามหลัง
ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่
ปืนตายปืนตาย
หน่อยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
กูล้มกูล้มนะกูล้มนะฝั่งซ้ายปืนฝั่งซ้ายสองตัวปืนฝั่งซ้ายสองตัว
ปืนอยู่ซ้าย
ปืนอยู่ฝั่งซ้ายสองตัว
ปืนอยู่ฝั่งซ้าย
ปืนอยู่ฝั่ง
นี่ปืนอยู่ฝั่งซ้าย
หมดมึงย้าย
ปืนขอล้มไปแล้วตัวนึง
มึงย้ายมากูกดปืนเรื่อยๆกดให้เรื่อยๆ
เอฟสิบขึ้นไม่เลย
เอาเอาไอ้กูโดนอีกแล้วอะโหล
เฮ้ย
ไอ้เหนือมาดิ
ขวาขวาขวา
กูไม่ได้เบอร์
เล่นหน่อย
หนมได้ไม่ได้หนม
ยิงยิงอยู่
เอาเอาไอ้ยิงหน่อยยิง
ล้มอยู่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 
นี่อ่ะเจอกูไอ้เหี้ย
ชุบชุบชุบไปซอยชุบไปซอยชุบไปซอยชุบซอยอยู่ชุบ
เฮ้ยเอาปืนไปเอาปืนไปเฮ้ย
เบรกไม้ให้เบรกไม้ให้ซ้ำเลยเบรกไม้ให้
เอฟสิบกูขึ้นไม่เลิกคีย์บอร์ดอะไร
พี่พี่มาเล่นไฟหน้าหน่อยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยดันหน่อย
ปืนตายปืนตายปืนหน่อยปืนหน่อย
เบื้องหลังหน่อย
โอ้ยมง
ตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ชุบยางชุบยางชุบยางเหลือใครเหลือใครเหลือใคร
ค่อยๆรีค่อยๆ reset นะ
เกิดเกิดเกิด
ดันดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างบน
ดันขึ้นไป
ดันขึ้นไปตรงกลาง
ไปเลย
เฮ้ยมึงฟังกูดันไปตรงกลางแล้วเข้าวอล reset เลยตอนเฮ้ย reset เลย reset เลยใครไม่ได้
เอฟสิบกูขึ้นไม่เลิก
ชุบพี่นิ่มอยู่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 นะชุบพี่นิ่มอยู่นะ
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ข้างหลังดันขึ้นไปดิข้างหลังดันขึ้นไปข้างหลังดันขึ้นไปดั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 นไปตัวหลังให้กูหน่อยไปเอาตัวไปเอาตัวไป
เพื่อนกลับบ้านได้ไหมย่าอย่าตายนะย่า
พี่บอดซ้ำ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 
ฟอร์ดฟอร์ดเล่นเลยฟอร์ดที่เหลือเซตไฟ
ตายเมื่อกี้หนูก็ตายเมื่อกี้หนูโดนสามตัวไล่อ่ะพี่
พี่เล่นมั่วจัดเลยโฟกัสผมหน่อยดิ
ได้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 กัน
พร้อมยังพร้อมยัง
น่าจะมีเพื่อนที่ยังไม่เกิดอีกตรงนั้น
ไม่เป็นไร
ใครเห็นแม่งลงปืนพี่วิ่งเข้าไปตีนะเว้ยตะโกนอย่างเดียวแม่งช่วยไม่ได้นะเว้ย
หน้าบ้านเราจะปิดหน้าบ้านเราจะปิดหน้าบ้าน
อย่าตะโกนอย่าเดียวอย่างเดียวนะเว้ย
ไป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 
ไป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 
ขวาขวาขวา
กูระเบิดให้กูระเบิดให้กูระเบิดให้ล้มหมดล้มหมดเลยล้มหมด
ไหนหาปืนดิปืนอยู่ไหนวะ
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
ไปเล่นซ้ายมึงมาเล่นซ้ายหมด
เดวมาเดวมาเดวมา
ตายแล้ว
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายแดงปืนอยู่ซ้าย
กระเป๋าดำกระเป๋าดำ
ตายดิ
สวยสวยปืนตายหนึ่ง
พี่เอาพี่
นี่อ่ะโดนกูดินี่อ่ะ
ค่อยๆเกินค่อยๆเกินสบายสบาย
ตายอีกตายอีก
โอ้โหเหี้ยมันมั่วไปหมดอะไม้อ่ะใจเย็นหน่อยดีกว่าน้อง
ไปดิไปดิ
เออพี่ไป
พี่พี่
ชุบกูหน่อยเพื่อน
พี่เล่นพี่เล่นเอาเอาเอา
ชุบกูหน่อยเพื่อน
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
นมนมยิงหน่อยนมยิงหน่อย
ตายตายตายสามมาสามมาสามมาสาม
คุยกันเว้ยนักเก็ตป่ามึงคุยกันเว้ย
มึงสาม
ลบลบลบข้างหน้าไปเล่นข้างหน้า
เฮ้ยกูล้ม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 
เออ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 ดูอยู่
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวามีดไปหน่อยปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ไปไป
ไปหน่อยดิมีด
ตายอีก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 
หน่อยอย่าแยกกันเยอะยิงพี่ยิงไป
เออ
โถนไปโถนไปโถนไป
คนเนี้ยคนนึงอ่ะในอุโมงค์สองคนในอุโมงค์สองคน
มันตายมันตาย
โมงโมงขวาโมงขวา
มันตายมันตายได้ปืนมาได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
มามาเต้นมาเต้นหน้าบ้าน
เฮ้ยมึงเต้นหน้าบ้าน
บ้านขวา
เล่นรวมกันหน่อย
มาดิมา
รวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อยรวม
อุ้มศพไปกักให้หมดอุ้มศพไปกักอุ้มศพไปกักอุ้มศพไปกัก
ขวาดิขวาคือขวาดิอย่าตีเพลินดิอย่าเล่นโซนแล้วดิ
มาไปรอหน้าบ้านมารอหน้าบ้าน
พี่พี่อย่าไปเล่นข้างหลังเยอะมาเล่นกับผมเยอะ
เล่นกับแบ็คเยอะๆไม่เล่นกับแบ็คเยอะๆ
ร้อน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 เหี้ย
ผมเจ็บผมโดนเยอะรับให้เยอะอ่ะพี่ช่วยโฟกัสผมหน่อย
กระชากคอเสื้อกันบ้างเว้ย
ไม่พี่ฟังนะพี่ฟังนะคิงเขาตายทีหลังนะเราเราต้องเล่นก่อนนะเราต้องเล่นก่อนนะมันต้องออกก่อนนะเราฆ่า
ได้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 ฟังฟังฟัง
เพราะมันมีคนออกก่อนนะคิงมันจะเกิดทีหลังนะยังไงเลือดมันไม่ลดเราเราเกิดแล้วรอรอ
ถ้ามึงใจแผ่วแค่นี้มึงกระจอกมึงก็ไม่ชนะสักทีมเข้าใจปะ
เฮ้ย
คู่แข่งไม่ใช่แบบว่าทีมแดงเลยมันคือ
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ย
แค่มึงให้ไฟมันปกติ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปแลนไปคุณย่าดูหลังให้ด้วยคุณย่า
ก็มึงไหวไหวจัดอะ
ให้ดูหลังด้วยนะ
เราเอาออกก่อนเอาก่อน
มันตันแน่มันตันแน่ระวังมันตันแน่ระวัง
อย่ากลัวกันนะเว้ยอย่าลงมาตรงกลางเดี๋ยวมันสับปะตัน
มันออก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 
ไป ตีบ้าตีบ้ามีวัดที่บ้านหนึ่งตัววัดที่บ้านสอง
ตายดิตายหนึ่งตายหนึ่งไม้มูตายมึงไปดิ
โดน
ปืนตาย
หายาก
ตาย
ตีปืน
ไ
มีดไล่ปืนหน่อยขวาขวา
ปืนหน่อยมีด
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ปืนอยู่ซ้ายตัวนึงป่าโดนป่าโดนป่าโดน
โอ้ยเยอะไม่ติด
กูไม่ติดกูไม่ติด
ใครเจอใครเจอลักษณะแปลกๆบอกหน่อย
ไอ้เฮาโดนไปเฮาโดนไปไอ้เฮาโดนไป
ปาหลัง
เล่นไฟเล่นไฟหมดเล่นไฟหมดอย่าไปสนใจเล่นไฟหมดเล่นไฟหมดปิดให้หมด
คนนี้ล้มคนนี้นี่ล้มเฉยๆคนนี้ล้มเฉย
ปากปากปาก
ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่น
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ปืนตัวนี้ปืน
จับ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
นี่มึงล้วงหน่อยพี่มึงล้วง
เน้นชุบหน่อยเว้ย
มันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัดมันตายมันตายเยอะจัดมันตายเยอะจัด
ไปดิ
ไปต่อไปต่อไป
โอ้โห
ออกออกออก
ถ้ากูมอง
กูเบรกให้กูเบรกให้กูเบรกให้
ชุบกูชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเพื่อน
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
ต่อไปต่อไปหมอปอนไปปอนไปปอนเดี๋ยวกูตอบเองปอนเฮ้ยแบ็คแบ็คไปไปไป
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่โอ
กูตายกูโดนยิง
ยิงดิ
กูล้มอยู่กูล้มอยู่
ตัดให้อยู่
ชุบจะเกิดนะเขาจะเกิดตัวนึงนะเขาจะเกิดตัวนึงนะตรงเนี้ยตรงมุมเนี้ยเขาจะเกิดตัวนึงนะ
พี่พี่โดนล้วงวาร์ปอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมึงโซนขวามึงโซนขวา
เฮ้ย
ต่อไปกลาง
ที่ปิดตัวชุบดิ
โดนล้วงอีกแล้วกูโดนล้วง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 
ยิงกับปืนเนี่ยปืนได้ได้
มึงเล่นฝั่งซ้ายให้หมดตีฮิวมึงเล่นฝั่ง
ตายเยอะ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 
มึงทำตาม
โดนล้วงเรื่อยๆเลยโดนล้วงเรื่อยๆเลย
เฮ้ยคุณพี่ฟาร์มหน่อยคุณพี่ฟาร์มหน่อย
มึงทำตามหน้าที่
เอาปืนได้ปืนได้
ข้างหลังล้มแบ็คแบ็ค
เราให้หมดมึง
เฮ้ยมึงอย่าให้ปืนเขาเล่นฟรีเฮ้ยไล่ไปเลย
ไม่มีใครเห็นลูก
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
ปืนอยู่หน้าบ้านตรงกลาง
เพื่อนยังวะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ผมล้มผมล้ม
ขัดไว้หน่อยนะขัดไว้ขัดไว้โซ
มึงรับให้กูหน่อยมึงรับให้กูหน่อยมึงรับให้กูหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยพี่ชุบเพื่อนด้วย
หลังหลังครับ
ข้างหลังมีแต่ไม้ระวัง
พี่ชุบชุบหน่อยมีคนตาย
มึงเคลียร์มึงเคลียร์บ้านเรามึงเคลียร์บ้านเรามึงยิงมึงยิง
ปอน
สวยน้อง
เคลียร์บ้านเราเล่นซ้ายบ้านนะเล่นซ้ายบ้านมึงอย่าแหลม
กลัวกลัวกลัว
เพื่อนลง
เบรกเบรกเบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้วเบรก
ตับให้เดี๋ยวตับให้
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
กลัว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 เพื่อนใครวิ่ง
เฮ้ยยิงมาเชนหน่อยดิพี่โนยิงมาเชนหน่อยดิ
มีดล้มหมดพี่น้อง
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อน
เพื่อนเพื่อนด้วยเบรกให้ผู้ให้เบรกให้ผู้ให้
ตบไปกันเลยเดี๋ยวห่างจากไฟหน่อยมึงเดินออกไป
ได้ได้
ไอ้เหี้ยมันเล่นขวา มันจะเพื่อนมันจะเพื่อนมันไปชุบ
มันชุบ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 ป่าป่าป่าวันนี้ดิป่าวันนี้ดิ
เออมามากูมา
วันนี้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 เสาเสาเสา
ถอยเลยป๋าสั่งถอยป๋า
ปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
ปืนมันล้ม
ยืนยืนยืนสั่งถอยสั่งถอยสั่งถอยคนน้อยสั่งถอยเลยเพื่อน
ตีหิ้วซ้าย
เอาปืนนี่เอาปืนนี่
พลาน้อย
พี่หลังเข้า
มึงหาที่ไป
วิ่ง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  เฮ้ยถ้ามีชีวิตอยู่ถอยได้ปะถอยถอยมาเล่นหน้าบ้านได้ปะ
ได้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 
เอาไปช่วยย่าเอาไปช่วยย่าเอาไปช่วยย่าออกไป ถอยกลับมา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 เดี๋ยวไปช่วยรับถอยกลับมา
ถอยได้ถอยได้
ถอยถอยถอย
ทิ้งไปแล้วผมทิ้งไปแล้ว
ถอยมาเริ่มถอยมามึงถอยมามึงถอยมา เรายังมีตัวตันอยู่ปะตัวตันอยู่ปะเขาเข้าแน่เตรียมนะเตรียม
เล่นเล่นเล่นช่วยผมเยอะๆเลยพี่แค่ผมโดนฟรี
ห้านาทีเว้ยพวกพี่ทำได้เว้ยพี่แม่งโคตรเก่งเลยเว้ย
เยอะ ยัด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 
ตัวตัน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 
สวยสวยจัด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 ลมเยอะจัด
ไหวไม่ไหวไม่ไหวมึงไป
ไปเล่นข้างหน้าไปพี่คนเดียวไปเล่นหน้าบ้าน
คนเดียวที่ไปเล่นหน้าบ้าน
ได้ไหม
อยู่กูซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
พี่ฟอร์ดมาซ้ำเติม
เฮ้ยปืนเขาฟรีปืนเขาฟรีปืนเขาฟรี
มีดมีดล้วงปืนหน่อยพี่มีดอ่ะ
หลังเข้านะหลังเข้าพี่ดับ
หาดิหาคิงดิหาคิงดิ
ยิงอีกที
ปืนซ้ายปืนซ้ายล้มซ้ำปืนหน่อย
มึงเซตไว้เดี๋ยวเพื่อนเกิดแล้วเดี๋ยวเพื่อนเกิดแล้วมึงเซตไว้มึงใจเย็นมึงชุบเยอะ
ซ้ำไปเลยฟอร์ดซ้ำไปเลย
เกิดอะไรไม่ได้เกิดอะไรให้มันช่วยให้มันช่วยเอาศพมันออกเอาศพมันออก
เอาตัวมันออกหน่อยดิเอาตัวมันออกหน่อยดิ
หมดศพมันเอาไว้หมด
เอาศพมันออกมันช่วยไม่ได้แล้วเอาศพมันออก
สวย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  เอามันเรื่อยๆเอามันเรื่อยๆเอามันเรื่อย
ปืนอยู่ฝั่งขวาตัวนึงนะยิงแล้วพี่บอดยิงแล้วยิงแล้วยิง
ๆโทษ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 
ปืนเขาอยู่ขวาตัวนึงปืนเขาอยู่ขวาตัวนึงปืนอยู่คิงขวาบ้าน
อุ้ยเฮีย
ผมเอง
ช่วยฟาร์มหน่อยช่วยฟาร์มหน่อย
กักกักโดน
เรียบร้อย
เอ้ยปล่อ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 ย
ออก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 มึงฟังกูตีนี้ออกมาเซตตรงกลางออกมาเซตตรงกลางออกมาให้หมดออกมาให้หมด ขวามือปิดไหม
ปิดปิดให้หมดที่ฝั่งขวายิงดิ
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับเข้าวอด้วยใครยังไม่ได้เข้าวอเข้าวอด้วย
ได้ได้ได้
แล้วตีที่เหลือมาทำตรงกลางมาทำตรงกลาง
ระเบิดมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปเอาไปเอาบัฟก่อนไป
ปล่อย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 ขึ้นไปลุง
ใจเย็นเพื่อนไปที่ทาง
ยิงให้ฟอนหน่อยยิงให้ฟอนหน่อย เอาแต้มหน่อยเอาแต้มหน่อยยิงตัวหน้าบ้านเขาดิ
อุ้มมาอุ้มมาอุ้ม
ตายตายฟอร์ดเอาขึ้นข้างบนเลย
เอาไง
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นชิวปฏิทานชิวชิวชิวรอรอเกิดพร้อมกันรอเกิดพร้อมกัน
มันไหว มาเชอยู่กับหนมคนนึงอย่าอย่าไปหลุดเล่นดิอยู่อยู่มาเชกันปืนอ่ะ
ควีนบอกดำมาเชนะแต้มเยอะ
เออชิวชิวเนี่ยเดี๋ยวชนะไฟนี้หมดแล้วเก็บคิงชนะแล้ว
เออมันไม่ไม่มีอะไรเว้ยคือการการปืนอ่ะผมต้องกลับมากันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเว้ย
เออมันไม่ใช่เรื่องที่แบงค์ต้องกลับมากันเว้ยมึงเอาไฟเยอะถ้ากูบอกกูรอดอ่ะมึงดันกันขึ้นไปเลยเว้ยมึงไม่ต้องสน
พร้อมยังพร้อมเกิดยัง
ไม่รอดเรียกเองเว้ย
คลิกซ้ายมันถึงแล้วครับ
ใครใครใครตัวอุ้มตัวหนึ่งเดินมาหากูดิ
ผมคลิกซ้ายไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
บิชอปแล้วหายไปไหนหมดวะ
ยังครับผม
ย่ายังไม่เกิดใช่ปะ
น่าจะยังน่าจะยังพี่
ไม่ได้ครับ
บิชอปเราไม่มีใครเลยใช่ปะ
มันมีข้างนอกสองคนพี่
มีตัวว้ามาเอากูตรงเนี้ยมึงรอตัดให้นะ
เล่นเลยต้อง
ปืนยิงปืนยิง
เอายังเอายังเกิดหมดยัง
เพื่อนจะตายสองนะลูก
เฮ้ยตัวอุ้มมีป่ะ
ไม่มี
ยิงจากข้างในดิปืนมึงยิงไปดิปืนมึงยิงไปดิ
ออกความระยักนะพี่ถ้าออกความระยักนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องเล่นดิรออย่างนี้ก็เสียเวลาก็แพ้ดิ
ไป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 ต้องออกแล้วเว้ยต้องออกแล้วทวนได้หมดตีหมดตีหมด
มึงต้องออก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 กูโดน
เล่นมา
เบ็ดไม้ให้เบ็ดไม้ให้
หลังเข้าฟ้าหลังเข้าวางวางเปียววางเดี๋ยวพี่เล่นเองเปียวไป
กูโดนล้วงกูโดนล้วงรัวๆเลยโดนล้วงรัวๆเลย
มึงฟังมึงฟังเล่นข้างหน้าก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ข้างในเพื่อนล้มอยู่อ่ะ
พูดเยอะๆตีชื่อพูดเยอะๆเข้าวอด้วยพูดเยอะๆพูดเยอะๆเพื่อนตายนะเพื่อนตายเยอะ
หนึ่งไม่พอแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง ยิงแล้วไม่หมดยิงแล้ว
แรงจังวะเฮ้ยเอาหน่อยอย่าให้มันซ้ำ
ผมล้มผมล้มผมล้ม
มือให้หมดมือให้หมดมือให้หมดจะหมดเวลาแล้วมันไม่ไหวกับเราแล้ว
มึงเอาให้หมดมึงเอาไปให้หมดไอ้เหี้ย
ยืนให้กูยืนให้
เอาปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้
มึงเอามึงเอาอีกมึงเอาให้หมด
ดิหลบดิปอนพี่เองพี่เองพี่เองดันไปนะดันไปนะกดมันกดมันกดมัน
คิงมันตายคิงมันตายมึงฟังกูคิงมันตายมึงใจเย็น
เราไม่ไหวเอาแม่ง
พอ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 นาทีหนึ่งไม่ทันแล้วพอพอพอ
ปล่อยปล่อยปล่อยขอเล่นขอเล่น
เอาตัวที่ตายให้หมด
กดไปเลยกดไปเลยชิวๆพี่เรื่อยๆอ่ะ
เหี้ยรู้มือ
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่แค่ตามเกมพี่พอ
แล้วกลับมาเล่นรอบ้านเราก็ได้
รอแล้วกลับเลยกลับเลยกลับเลยพอเลยพอเลยพอเลยน้องพอเลยน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับมาฟังกูแบ็ค
แบ็ค
แบ็คแบ็คแบ็คมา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 ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยมันชนะแล้วไอ้เหี้ย
สี่สิบวิสี่สิบวิหน้าบ้านพอ
ชิวๆไม่คิดไรพี่ชิวๆไม่คิดไรเว้ย
สี่สิบวิหน้าบ้านเลย
ลุงผมแม่งโคตรรักลุงเลยว่ะ
พอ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 เราชนะเราชนะเราชนะ ตัวตันตัวตันตันมันให้ล้มตันมันให้ช้ำใจตันมันให้ช้ำใจ
ตันไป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 
ตามมึงออกไปตาม
เล่นให้เล่นให้เล่นให้
เลย
skill เลยมึง skill ให้หมดมึง skill ให้หมด
อย่าแตกกัน
มึงเล่นให้บ้ามึงตีให้บ้ามึงตีให้บ้า
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ทาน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 
เฮ้ยใครอย่าตายนะเพื่อนเป็นไงชนะไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโคตรมันครับโคตรมันโคตรมัน
ขอบคุณครับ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 
อาจารย์ครับ
ขอโทษด้วยครับ
อารมณ์อารมณ์เย็น
ครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ใครใครใครเอาวอไปมา
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
วอคือด้านนู้นจ้าวอวอคือด้านนู้นวอคือด้านนู้นอย่าลืมคืนวอนะครับ
แต้มค้างโคตรลุ้นเลยเมื่อกี้
เชี่ยลุ้นจริงพี่หนูดูแบบหนู
ก่อนสุดท้ายเราคิวไม่ได้เลย
แต้ม
แม่งโคตรเก่งพวกมึงแม่งโคตรเก่ง
ไม่คิวกันเลยแต้มสุดท้ายอ่ะกูเสี่ยวแวบเลยไอ้เหี้ย
กูวิ่งหนีเลย
ไม่ไม่ไม่แต่แต่สุดท้ายผมมาเชนะผมปิดมาเชตัวสุดท้ายนะ
ก่อน
ไม่แต้ม
วอด้วยนะคะ
สุดยอดสุดยอดโคตรเก่งโคตรเก่ง
ไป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 กลับกลับกลับ recap กลับ recap พี่ไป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 เหี้ย
เฮ้ยไฟชนะสุดชนะเพราะผมไฟสุดท้ายชนะเพราะผมเราดูเลย
ไปด้วยไปด้วยเอาจัดว่ะ
ไอ้เหี้ย
จัดว่ะ
เอาดิมาดิไอ้เหี้ย
แม่
ไอ้สัตว์เลยโคตรมันไหนเหี้ยแม่งมันแบบมันสัตว์อะ
แม่งนาทีสุดท้ายของแท้
มันบัฟมันบัฟกูขึ้นเลยกูร้อนไอ้เหี้ยบอกแล้วไม่มีอะไรเลยไฟมันก็แพ้ไอ้เหี้ยโดนไปเด็ดรู้มือ
หลายจัดรอมอ
รอมอครับแค่นั้นอ่าไอสัตว์โต๊ะพนันล้มกันเป็นแถบโต๊ะพนันล้มกันเป็นแถบ
ขออนุญาตขึ้นที่หนึ่งของสายเด้อ
ขออนุญาตนะครับ
แล้วค่อยไปตกรอบหน้า
เอ้ยจันพูดอะไรอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยจันแพ้สะกดยังไงวะ
โอ้ยพี่พอสระแอหรือเปล่าไม่รู้ตอนเรียน
พอแต่ละแอกอแกอะไรวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอยากแพ้ขึ้นมา
ชนะก็พูดได้เมื่อกี้เกือบงอม
กูกูเสียงตัดแล้วไอ้เหี้ย
งอมไอ้เหี้ย
สวยไม่เท่าไหร่เดียวคือ
แล้วกูขโมยชุดกลับทุกวันเลยไอ้เหี้ย
นักเก็ตปลานักเก็ตปลาอร่อยไหมครับ
นักเก็ตปลานักเก็ตปลา
นักเก็ตปลา